ในหมู่บ้านปลายดอยที่ถูกไฟไหม้เมื่อ10 ปีก่อน ผู้หญิงชื่อเดือนและลูกชายตายอย่างสยดสยอง ท่ามกลางชาวบ้านที่ยืนดูแต่ไม่มีใครช่วย หลังเหตุการณ์นั้น ผู้ชายที่อยู่ในคืนนั้นทยอยตายปีละคน ทุกรายมีรอยมือไหม้ตรงหน้าอก เหมือนถูกกดโดยผู้หญิงคนเดิม ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผีเดือน จึงแขวนผ้าถุงสีแดงหน้าบ้านทุกหลัง เพื่อกันเธอไม่ให้กลับมา แต่ความตายก็ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง ฝนนักข่าวสายอาชญากรรมกับแมนช่างภาพคู่หู ถูกส่งขึ้นดอยเพื่อทำสารคดี พวกเขาได้พบผ้าบุญและตาเพ่ง ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่ยืนยันว่า เดือนไม่ได้หลอกใคร เธอแค่เดินเปียกและทิ้งรอยเหมือนคนขึ้นจากห้วย ทั้งยังอุ้มลูกชายเหมือนคืนที่ถูกเผา ตาเพ่งบอกความจริงที่ไม่มีใครกล้าเอ่ย คนจุดไฟในคืนนั้นคือมานะ ชายที่ย้ายไปอยู่เมือง ระหว่างการสำรวจ ฝนและแมนเจอสิ่งผิดธรรมชาติหลายอย่าง ตั้งแต่ตุ๊กตาไม้ขยับเอง รอยมือไหม้สด งิ้วที่ส่งควันเบาบางตลอดคืน ไปจนถึงภาพในกล้องที่ถ่ายติดหญิงเดือนเต็มตัว ผิวครึ่งหนึ่งไหม้ ผมเปียกน้ำ และท่าทีที่ไม่โกรธเกลียด แต่เหมือนต้องการให้ใครบางคนพูดความจริงที่ถูกปิดมานาน ความเงียบของคนทั้งหมู่บ้าน คือเชื้อไฟที่ยังไม่มอด คืนหนึ่ง ภาพในกล้องเผยเหตุการณ์เก่าซ้อนขึ้น ไม่ใช่แค่ผู้ชาย3คนที่บุกเผาเรือน แต่คนทั้งลานยืนดูโดยไม่ช่วยใคร เดือนไม่ได้ตามล้างแค้น เธอตามทวงความจริง เมื่อมานะปรากฏตัวต่อหน้าเธอ เขายอมรับว่าตัวเองเป็นคนจุดไฟ และปล่อยให้มันลามเพราะความกลัว เดือนแตะหน้าอกเขาเบาๆ ความร้อนแล่นผ่านเหมือนเปลวไฟจากอดีต แต่แววตาเธอกลับเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและการให้อภัย มากกว่าการลงโทษ วันต่อมามานะตาย แต่ผีเดือนไม่ได้หายไป เธอเพียงเตือนว่าความเงียบคือสิ่งที่ฆ่าคน ไม่ใช่ไฟ ฝนกับแมนจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ดังที่สุด ไม่ใช่เรื่องผี แต่เรื่องคนที่ยืนดูโดยไม่ช่วยใคร และความจริงที่หมู่บ้านพยายามซ่อนมานาน ก่อนลงดอย ฝนยืนใต้ต้นงิ้ว ใต้ผ้าถุงที่พาดนิ่งอยู่บนกิ่งไม้ ผืนแดงหน้าบ้านทุกหลังพลิ้วพร้อมกัน เหมือนถอนใจทั้งหมู่บ้าน เรื่องนี้จบที่ข้อเขียนสุดท้ายของฝน ต้นงิ้วยังยืนหนึ่งคน ไม่ใช่ผีและไฟยังอยู่ ตราบใดที่ความจริงยังไม่ถูกพูดออกมา